สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้แอดมินก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ นักร้องลูกทุ่งครับ ในช่วงเวลานี้ก็คง ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก นักร้องหญิง นักร้องเด็กหญิงคนหนึ่งครับ ชื่อว่าน้องต้นข้าว สุปรียา ตาอุดมครับพี่น้อง แอดมินก็ได้ติดตามน้องมา ในศึกดวลเพลงชิงทุนนะครับพี่น้อง เสียงดีมากพี่น้องเอ้ย บอกเลย เป็นเด็กแต่เหมือนไม่ใช่เด็กเลยนะครับ เสียงเนี่ยโอ้โหทางเทคนิคการร้อง ลูกเล่นแพรวพราว เสียงเนี่ยโอ้โหขนลุกครับพี่น้อง เป็นอะไรที่ประทับใจแอดมินมากเลยครับ ก็เลยอยากจะมานำเสนอข่าวสารของน้องนะครับ ถึงแม้ว่าเส้นทางแชมป์ของน้องจะได้ยุติลงแล้วนะครับ ด้วยตำแหน่งแชมป์68 สมัยนะครับพี่น้อง แต่ 68 สมัยนี่ มันก็ยาวนานมากนะครับ พอที่จะทำให้คนทั้งประเทศ ได้รู้จัก น้องต้นข้าวนะครับ สุปรียา ตาอุดมนะครับ เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็คงจะได้รู้จักน้องกัน แทบจะทุกคนละครับ น้องเป็น นักเรียนชั้นม.1 นะครับ ซึ่งความสามารถนั้นโอ้โหบอกเลยว่า คับแก้วครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าอนาคตเราคงจะได้เห็น น้องออกซิงเกิลเพลงใหม่ๆนะครับ ในช่วงเวลานี้น้องก็มีงาน รับเชิญ ต่างๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้ แอดมินก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับสำหรับ ตำแหน่งแชมป์ที่น้องได้ ทำพลาดไป แต่ไม่ใช่เพราะว่าความเก่งของน้องไม่พอนะครับ แต่เป็นความผิดพลาดของตัวน้องเอง ซึ่ง ก็อาจจะเพราะความเมื่อยล้าความเหนื่อย และน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ก็ทำให้ลืมเนื้อครับพี่น้อง ก็ทำให้สะดุดไป ก็เสียแชมป์ให้กับน้องฟุกไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ แต่ไม่เสียใจครับ เพราะว่าเราก็สามารถติดตามน้องได้ทุกแพลตฟอร์ม ของโซเชียลอยู่แล้วครับ แอดมินไม่เคยคิดเลยนะครับว่า เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะ มีความสามารถขนาดนี้ ตอนแอดมินอายุเท่านี้แอดมินยังไม่รู้ตัวเลยว่าแอดมินทำอะไรอยู่ครับพี่น้องเลย แต่เด็กขนาดนี้สามารถ ทำงานหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองได้ เป็นอะไรที่เก่งและเก่งมากแล้วครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเสียดายนะครับสำหรับ รายการศึก ดวล ชิงทุน ที่น้องไม่ได้ไปต่อนะครับ แต่แอดมินก็ต้องบอกว่าไม่ต้องเสียใจครับ เพราะว่าไม่ว่าวันไหนวันหนึ่งน้องก็ต้องมีซิงเกิลเพลงใหม่ๆมาให้ FC ได้รับชมรับฟังอยู่แล้วครับพี่น้อง เพราะครูสลาก็ได้พูด ก่อนที่จะ จบรายการนะครับบอกว่า
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว
คงต้องมีโอกาส จะมีโอกาสร่วมงานกันอยู่ครับพี่น้อง
ท่านที่เดินผ่านไปผ่าน
แอดมินก็รอลุ้นอยู่ครับว่าน้องจะออกเพลงซิงเกิลใหม่ๆมาให้ บรรดาพ่อๆแม่ๆ FC ได้รับชมรับฟังกันครับพี่น้อง ก็เป็นเด็กหญิงคนหนึ่งครับที่น่าสนับสนุน น่ารักสดใสครับ ก็ ทุกคน เชื่อว่าพ่อๆแม่ๆทุกคน FC ของน้องทุกคนก็คงจะรู้สึก เสียใจเหมือนกันละครับที่น้องไม่ได้ไปต่อ แต่อายุน้องยังน้อยครับ ยังมีโอกาสไปต่ออีกเยอะแยะมากมาย แอดมินก็จะติดตามข่าวสารมาพูดมาคุยให้ FC ได้รับฟังกันนะครับ เราคงจะได้เห็น อะไรหลายๆอย่างจากน้องนะครับ วันนี้แอดมินก็นำ หยิบยก ข่าวสารของน้องมาพูดมาคุยนะครับพี่น้องเลย เพราะว่า เป็น คนที่ น่าจะสืบสานเพลงลูกทุ่งมาตรฐานนะครับลูกทุ่งมาตรฐาน มา ต่อไปจากรุ่น ใหญ่ๆที่ได้ล่วงโรยไปนะครับก็คงจะมีน้อง ต้นข้าวนี่แหละครับที่จะมาแทนในอนาคต อันใกล้นี่แหละครับพี่น้องเนี่ย ครับนี่แหละครับ วันนี้แอดมินก็ได้นำเรื่องราวข่าวสารของน้องนิดๆหน่อยๆครับหยิบยกมาพูดคุยกัน ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ ทุกกำลังใจของแอดมินก็ทำให้ ทุกกำลังใจของ FC ก็ทำให้แอดมินได้มีกำลังใจลงคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ